รีวิวเครื่องเล่น CD เทปหูหิ้วโซนี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะ ตัวนี้เป็นไฟร้อยนะครับ ลูกค้าต้องการหม้อแปลงบวกสายไฟเพิ่มเงิน150 บาทนะครับ ทางร้านมีขายให้นะครับ แจ้งใน inbox ได้เลยนะครับ ต้องการหม้อแปลงบวกสายไฟเพิ่มเงินเพียง150 บาท ตัวนี้เสียบไฟตรงบ้านเราไม่ได้นะฮะ ต้องมีหม้อแปลงนะครับ ไฟร้อยนะฮะ เครื่องเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ระบบอัด ระบบเทป วิทยุถึงคลื่น108บ้านเรานะ เพราะว่าเป็นโหมดทีวีนะเดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุนะครับ
แค่ไหนนะคะหญิงอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวนะคะ
เนี่ยเป็นระบบทีวีนะฮะ จูนคลื่นตรงนี้นะฮะ ทีวีมี 12 channel นะฮะ จูนคลื่นตรงนี้ได้นะครับ โหมดทีวี แล้วก็ FM ธรรมดาถึงคลื่น90 นะครับ คลื่นสั้น แล้วก็มีโหมดทีวีเพิ่มมานะฮะ ทีวีก็คือถึงมันจะไล่ถึงคลื่น108บ้านเรา
อีกแล้ว
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะใช้งานได้เต็ม
ทุกข์มาแป๊บๆเดี๋ยวเราก็สุขอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องยิ้มให้กับตัวเองแล้วก็สร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ
แจ้งตำหนิก็คือตรงนี้จะมีรอยหน่อยนะฮะ อันนี้แจ้งตำหนิให้แล้วนะครับ
แล้วก็โดยเฉพาะคุณผู้ฟัง
รอยตามการใช้งานนะฮะเป็นสินค้ามือสองนะ
ต้องสร้างกำลังใจให้กับ
งดดราม่านะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบอัดเดี๋ยวจะอัดจาก
ทุกๆท่านเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ย
วิทยุลงเทปนะครับ
คุณฟังก็อย่าลืมนะคะ
กดอัดตรงนี้นะครับ
ดูแลสุขภาพของคุณผู้ฟังด้วยสมุนไพรดีๆ
อัดได้ปกตินะครับ
อย่างเช่นเขากวางอ่อนของเรานะคะ มีทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูล รวมทั้งสมุนไพรตังถังเช่าซึ่งเราใช้ถั่งเช่าที่เบกนะคะ
จากวิทยุลงเทปนะครับ
เป็นถั่งเช่าที่ล้ำค่ามากๆ แล้วก็ยังนำมา
ก่อนหน้าก่อนหลังได้ปกตินะฮะ
ผสมผสานกับเขากวางอ่อนด้วยนะคะแล้วก็ยังมี
เดี๋ยวทดสอบระบบที่ฟังจากอัดเมื่อกี้นะครับ
ยกครัวเลยนะเมื่อเช้าที่หลินได้ดูข่าวแล้วรู้สึกเศร้าใจมากๆ
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะฮะ
ด้วยสอนของเรานะคะ
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
มีทั้งชนิดน้ำและก็ชนิดแคปซูลรวมทั้งสมุนไพรตังถั่งเช่า
เครื่องก่อนหน้าก่อนหลังได้ปกตินะฮะ
ซึ่งเราใช้ถั่งเช่าที่เบกนะคะ เป็นถั่งเช่าที่ล้ำค่ามากๆ แล้วก็
เดี๋ยวทดสอบฟังเทปนะฮะ เต็ม ระบบนะครับ ม้วนเทปใส่แล้วกดเพลย์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ
ない
ปุ่มเพลย์ตัวนี้จะใช้ทั้ง
人類に
CD ทั้งเทปนะฮะ ใช้ร่วมกัน
目覚めてく
สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ
れと放たれた。マクロス、マクロス、
หูฟังเสียบออกปกตินะ
惜しく立った若者は。
ตัดไประบบ CD ได้เลยนะฮะ สอบระบบ CD นะครับ CD อ่าน CDR Audio Text นะฮะ Audio ธรรมดานะครับ CD อ่านปกตินะครับ อ่านเร็วปกตินะครับ แท็ก2นะครับ อ่านทุกแผ่นนะครับ CD มีช่องใส่ถ่านเล็กนะฮะเป็นนาฬิกานะฮะถ่านนาฬิกาของเครื่องมี timer ในตัวนะฮะตั้งปิดได้นะครับ โอเคนะครับ